หลังจากนั้นท่านประธานนะคะก็จะได้ประกอบพิธีบนเวทีลงทะเบียนแล้วก็ร่วมประกวดในประเภทต่างๆที่สุดของท่านที่วันนี้เราบรมราชกุมารีท่านที่กำลังเดินทางอยู่กำลังกำลังพิธีต่อแถวนะคะในบริเวณประพิธีของเรานะคะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวท่าน
เดี๋ยวหยุดให้ช่างช่างภาพถ่ายภาพก่อนนะ
ชัยเดชกำจรนายอำเภอปรางค์กู่และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานขึ้นสู่เวที
มือลง
ค่ะและในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ประจำอยู่บนเวทีสักครู่เพื่อประกอบพิธีเปิดขอเชิญเจ้าหน้าที่จาก โพเดียมนะคะอำเภอปรางค์กู่ได้ตั้งแถวด้านหลังท่านประธานบนเวทีขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านวิทยาชัยเดชกำจรนายอำเภอปรางค์กู่กล่าวต้อนรับท่านประธานขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอนุรักษ์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กับผมในนามคณะกรรมการจัดงานและตัวแทนประชาชนชาวอำเภอปรางค์กู่รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านมาเป็นประธานเปิดงาน โครงการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรการอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จากการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีนโยบายด้านการพัฒนาภาคเกษตรส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรเพื่อยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรการลดละเลิกใช้ยาปราบศัตรูพืชโดยจัดหาสารทดแทนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร การอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรภาคการเกษตรการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยเกษตรชีวภาพและเกษตรแปรรูปเพื่อต่อยอดไปสู่เกษตรอุตสาหกรรมรวมทั้งการพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตพัฒนาสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ตลอดจน ส่งเสริมการผลิตสินค้าทั้งพืชและสัตว์ให้ได้คุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัย ดังนั้น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรในการสร้างผลิตผลการเกษตรด้านพืชด้านสัตว์ และตระหนักถึงอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะอาชีพด้านปศุสัตว์ การเลี้ยงโคกระบือ ที่อยู่คู่กับเกษตรกรไทยมาอย่างช้านาน ภาคราชการท้องถิ่น ท้องที่อำเภอปรางค์กู่และภาคีเครือข่าย จึงได้จัดทำโครงการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร การอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น และเชื่อมั่นว่ากิจกรรมตามโครงการดังกล่าว จะมีเกษตรกรทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพปรับปรุงสายพันธุ์โคและกระบือในพื้นที่ต่อไปในอนาคต กับผมและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปรางค์กู่ ขอขอบพระคุณท่าน และขอต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษด้วยความยินดียิ่ง ขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอกล่าวขอบพระคุณท่านวิทยาชัยเดชกำจรในอำเภอปรางกู่เป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านชิษณุพงษ์รัตนกมลเศรษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลปรางกู่กล่าวรายงานและขอเรียนเชิญคณะกรรมการจัดงานประกอบไปด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลตั้งแถวบริเวณด้านหลังแสดงกล่าวรายงานในเวลานี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอนุรักษ์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกับผม นายชิชนุพงษ์รัตนกมลเศรษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลปางกู่ มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเนื่องในโอกาสที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร การอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้กับผมขอรายงานรายละเอียดความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการ ตามที่อำเภอปางกู่ร่วมกับเทศบาลตำบลปางกู่ ส่วนราชการ หน่วยงานภาคีเครือข่าย และนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น โดยกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามที่ว่าการอำเภอปางกู่ โดยกิจกรรมในวันดังกล่าว มีการจัดนิทรรศการการแสดงสินค้าทางการเกษตร การจำหน่ายสินค้าของชุมชน การประกวดควายทั่วไป และควายเผือก รวม ยี่สิบ รุ่น และรุ่นชิงถ้วยพระราชทาน แกรนด์แชมเปี้ยน เพศผู้และเพศเมีย ซึ่งได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ หกสิบเจ็ด พรรษา และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรสร้างผลิตผลการเกษตรด้านพืชและด้านสัตว์ สาม เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรและประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลปางกู่และเกษตรกรในเขตปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอปางกู่ทั้ง สิบเอ็ด แห่ง ได้นำผลผลิตทางการเกษตรมาแสดงและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร สี่ เพื่อส่งเสริมและสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรและประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน ในอำเภอปางกู่เป็นอย่างดี กับผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบคุณในความร่วมมือจากทุกท่านณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร การอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับท่านวิทยาชัยเดชกำจร ท่านนายอำเภอปางกู่ท่านประหยัดกีฬาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษท่าน ณัฐไพโรจน์บูชาภักดิ์ปศุสัตว์จังหวัด ท่านกมลชัยกันทะท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ ท่านผู้แทนพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษท่านวิชัยศรีโพงามเกษตรจังหวัด แล้วก็ในส่วนของ ผู้บริหารคือท่าน ชิษณุพงศ์รัตนกมลเศรษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลปางกู่ ตลอดจน หัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอนะครับท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารท้องที่ ผู้บริหารสถานศึกษาและที่สำคัญก็คือเกษตรกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผมนายอนุรักษ์ธรรมประจงจิตนะครับก็ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสำรวยเกียรติกุล ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดโครงการจัดการ พื้นที่ทางการเกษตรและการอนุรักษ์ และพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษก็ทุกท่านทราบดีกันอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประชากร หรือในส่วนของพื้นที่ เป็น มีจำนวนนะครับร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ทั้งคน แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ไปกำหนดเป็นหนึ่งในสิบวาระจังหวัดนะครับเราก็ดูแลพืชอัตลักษณ์ต่างๆของเราแต่สิ่งหนึ่งที่เติมเต็มเข้ามาก็คือภายใต้การ บริหารจัดการนะครับของท่านปศุสัตว์เราก็ดูแลเรื่องของโคและกระบือ ซึ่งในส่วนข้อมูลของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ต้องเรียนว่าในส่วนของกระบือนะครับ เราก็มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสอง พัน กว่าตัว ซึ่งเป็นอันดับสี่ของประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะเล็งเห็นได้ว่าพี่น้องเกษตรกรของชาวจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของกระบือนะครับนอกจากนั้นในส่วนของโคเนี่ยก็เป็นระดับสี่เช่นกันก็มีจำนวนมากถึง ห้าแสน กว่าตัว เพราะฉะนั้นในสัตว์สองประเภทนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรา เอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตร เพราะว่าในการพัฒนาการผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยก็จะมีเรื่องของฟางเรื่องของวัสดุต่างๆอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาหมุนเวียนใช้ในด้านปศุสัตว์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งที่ผ่านมานะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้มาส่งเสริมเรื่องของการจัดการนะครับให้สามารถผลิตให้ได้มีมูลค่าที่สูงขึ้น นะครับซึ่งต้องเรียนว่าจากการดำเนินการที่ผ่านมาใน สองถึงสาม ปี ก็ต้องขอชื่นชมนะครับพลังความสามัคคีของทั้งส่วนราชการที่คอยกระตุ้น คอยปลุกเร้านะครับให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำอาชีพ อย่างพรีเมียม อย่างเช่นเรื่องของโคกระบือเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำแบบเดิมนะเราใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามา ในส่วนของการผลิตเข้ามาในส่วนของการเลี้ยงดูโดยเฉพาะต้องขออนุญาตพูดถึงเรื่องโคเนี่ยนะครับเราก็บริหารจัดการตั้งแต่ต้นทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟาร์ม เรื่องของอาหารทำยังไงจะลดต้นทุนได้และท้ายสุดก็เรื่องของ เอ่อเรื่องของการตลาด เพราะฉะนั้นในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีครบวงจร ก็อยากจะฝากพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับว่าขอให้เราเนี่ย ได้บริหารจัดการ ในส่วนนี้และตระหนักว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับพวกเราทุกคน และในวันนี้ก็เป็นวันที่น่ายินดียิ่ง ที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้กับพวกเราในวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับพวกเราที่จะเดินหน้านะครับอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือที่นับวันเนี่ยจะสูญหายไปแต่เราก็ยังโชคดีว่าคนศรีสะเกษนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วก็คือ ยังรักษาไว้ซึ่งกระบือนะครับเพราะเรามีจำนวนมากเป็นระดับสี่ของประเทศ ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ พลังชุมชน พลังท้องที่ท้องถิ่นต่างๆ ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้อย่างสมพระเกียรตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะรวมพลังต่างๆเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการได้อย่างดียิ่ง ก็ขอถือโอกาสเป็นตัวแทนท่านผู้จัดกิจกรรมนะครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนต่างๆที่ได้มาร่วมกัน ในโอกาสนี้ก็ ถือโอกาสนี้นะครับ ให้เรา ใช้วันนี้ ให้เป็นจุด ประกายที่เราจะเดินหน้าต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขออนุญาตเปิด โครงการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร การอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตด้านปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ ขอบพระคุณครับ
ค่ะและลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ลั่นฆ้องชัยเพื่อเปิดงานมหกรรมประกวดควายยักษ์วัวงามค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญท่านนายอำเภอแล้วก็คณะ จัดงาน
ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่าน นายอำเภอปรางกู่พร้อมด้วยท่านประธานคณะกรรมการจัดงานนะคะทุกท่าน ค่ะตั้งแถวด้านข้างท่านประธานนะคะเพื่อร่วมลั่นฆ้องชัยให้กึกก้องนะคะให้ ชาวโลกแล้วก็ประเทศไทยของเราได้รับรู้นะคะว่าเรามีการจัดมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะ นับถอยหลังใช่ไหมคะ เอากี่ครั้งดีคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะตอนนี้ท่านประธานลั่นฆ้องชัยเปิดงานนะคะ ค่ะ ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอนุรักษ์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีค่ะและในที่ โอกาสที่ท่านได้มาเยี่ยมพวกเราชาว อำเภอปรางกู่นะคะแล้วก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมโครงการการจัดการพื้นที่เกษตรและก็ปศุสัตว์และก็มหกรรมการประกวดควายยักษ์วัวงามของอำเภอปรางกู่ซึ่งเป็นการ